สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดบล็อกดอผมนะฮะ เป็น Worldwide Club นะครับผม Worldwide Club มีใครมามั่งนะฮะ มานำทัพโดยเนย์มาร์ว่ะ ปารีสว่ะ เลวานว่ะ บาเยิร์น แล้วก็เอ็มบัปเป้ เฮ้ยมัน เฮ้ยเพคนี้ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะ นะฮะ เพคนี้ค่อนข้างโหดนะ ส่วนใหญ่เป็นปารีสกับบาเยิร์น นะฮะ ส่วนใหญ่ๆเลยนะ ปารีสบาเยิร์นนะ ดูดิ full team บาเยิร์นสบายฮะ อูแถวบอลโหดอยู่นะ ดูดิ คิมมิกเงี้ย นะ โอ้โห อาราบาอย่างเงี้ย นอยเออร์ ปัปเป้ เลวาน เนมา โคตรโหด แถว2ก็ยังโหดนะ โอ้โห เอาว่ะ ชุดนี้ถือว่านักเตะดีมากเลยนะ นะ มา 1 ล้าน GP ครับผม 1,150,000 GP เหมือนเดิมฮะ ขอดำ 11 คนรอบที่แล้วโคตรคุ้ม <laughs> รอบที่แล้วคุ้มมากนะฮะ มา รอบนี้ มาผมข้ามเลยฮะ ไม่ไปลีกใหญ่เราข้ามนะครับผม เดี๋ยวนะเช็คก่อน ลีกนี้น่าจะมีฝรั่งเศส แล้วก็บาเยิร์นนะ ฝรั่งเศสแล้วก็บาเยิร์น น่าจะใช่ นะ น่าจะใช่เลยแหละ ไปครับผมลุยฮะ ฝรั่งเศสแล้วก็บาเยิร์นนะผมลีกนี้ฮะ มา ต้องไป2ลีกนี้เท่านั้น นี่ไงฝรั่งเศสมาแล้ว นะ ไม่ดำว่ะ ไม่ใช่บอลดำว่ะ นะ ต้องการดำ อะไรอะ 11 คนนะฮะ ต้องการบอลดำ 11 คน รอบที่แล้วได้เท่าไหร่วะ 14 ป่ะ 14 หรือ 16 ก็เลยจำไม่ได้นะผม เป็นบอลทองว่ะของบาเยิร์นนะฮะ โอเค บอลดำยังไม่แตกนะครับผม เปิดบล็อกดอเนี่ยผมว่าสนุกที่สุดแล้ว แต่เสียดายมันเป็นบอล มันเป็น base player ไง มันเป็น base player แต่เปิดมันนะ เปิดแบบไม่อั้นอะ ไม่ยั้งอ่ะ <laughs> คือเราสามารถเปิดได้เยอะเข้าใจไหม แบบทีนึง 30 ครั้ง 40 ครั้งได้อ่ะ นะ แบบไม่ต้องเสียดายอ่ะนะผม โอเค โอ้โห แต่เสียดายที่ว่ามันเป็น base player ไง ถ้าเป็นตำนานแบบสักหน่อยบล็อกดอตำนานอย่างเงี้ย จะมันกว่านี้นะฮะ โอเค แต่ชอบนะเปิดเยอะๆอย่างเงี้ย ลุ้นไปว่าจะได้บอลดำหรือเปล่า ดีกว่าเปิด3ครั้งแล้วไม่ได้อะไรเลยนะ นั้นมันได้ตัวดีก็จริงแต่มันแค่3ครั้งไง คือมันอยากเปิดต่อแต่มันเปิดไม่ได้ไง เข้าใจไหม ถ้าเป็นพวก ฟีเจอร์อะไรอย่างเงี้ยนะผม คือมันเปิดได้แค่3ครั้งอ่ะ แต่ตัวมันดีนะ ได้ตัวดีเลยแต่ได้แค่3ครั้งไง คือเราอยากเปิดต่อใจเราอ่ะ อยากเปิดต่อแต่แม่งมันได้แค่3ครั้งมันหงุดหงิดนะเว้ย นะ แต่บล็อกดอเดี๋ยวแม่งเอาเปิดเถอะ เปิดให้กระจุยกระจายนะฮะ จะ full team ไหนเปิดนะครับผม เปิดมันนะฮะแต่ตัวดีไหมก็บางตัวก็ดีนะ best player อย่างเงี้ย นะโดก็ดีเมสซี่เปเป้อย่างเงี้ย ก็เป็นตัวที่ใช้ได้เลยนะครับผม บอลดำตัวแรกครับผมนะฮะ สีผิวอย่างนี้เบอร์7ว่ะ เฮ้ยป๊อปเป้มาเลยว่ะ เอาเรื่องนะฮะ มา เอ็มปัปเป้โอ้โห สุดอีกแล้วนะครับผมวันนี้น่าจะสุดนะฮะ ได้อาราบากับเอ็มปัปเป้นะผม เอาว่ะ เอาว่ะ มา2คนนะไปลุยกันต่อ นะครับผม ไปลุยกันต่อ อย่างนี้ข้ามฮะ ไป เราจะไปให้ไวที่สุดนะฮะ เราจะไปให้ไวที่สุด ถ้าไปลีกอื่นเราจะไม่ดูนะเนี่ยบาเยิร์นอย่างเงี้ยน่าดูอยู่ เป็นบาเยิร์นนะฮะ บาเยิร์นก็แย่แล้ว นะเป็นชาเก้04ไปลุยต่อฮะ มา เปิดให้ไวเปิดให้ไว โอ้ยข้ามเลย มา เฮ้ย เป็นลีกไหนวะนะ ฝรั่งเศสนะผมมา ฝรั่งเศสบอลดำว่าปารีสว่ามารัวๆนะผมปารีสนะ เบอร์5มาควินยอสนะผมสวยงามฮะ โอเค มาว่ะมาว่ะ ดำมา3คนนะผมหมดไป300,000ก็พอตัวนะ3คน300,000มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่วะ นะมาฝรั่งเศสอีกครั้งฮะ เป็นโกว่ะ3ตัว300,000นะแพ็คนี้เวอร์ไวนะทุกคน เป็นเวอร์ไวนะแต่ไม่มาแค่2ทีมนะ ก็แปลกเหมือนกันนะเวอร์ไวมาแค่2ทีมเฮ้ย เฮ้ยบอลดำว่ะ เนี่ย โอ้โหคูลาสกี้นะผม คูลาซักชี่ อะไรสักอย่างนะฮะ คูลาสกี้ซักชี่อ่านยากเหลือเกิน ดำมา4คนฮะมา บอลดำมา4คน แล้วคูลาสกี้เมื่อกี้มันอยู่ทีมไหนวะ เป็น free agent ด้วยไง ก็เลยงงๆเป็นคนไหนว่าไม่รู้จักด้วย คูลาสซี่ เฮ้ยเนี่ย เอาว่ะ เอาว่ะ มาเรื่อยๆครับผม มา5คนแล้วฮะ มา5คนนะผม เมื่อกี้เป็นอดาลันต้านี่หว่า เป็นอิตาลีนี่หว่านะฮะ แถวบนเรามากี่คนวะเนี่ย มา2คนแล้วดิแถวบนนะฮะเป็นปัปเป้กับอาราบานะผม เฮ้ยบาเยิร์นผมยังไม่ได้สักคนเลยนะ เอาจริง บาเยิร์นยังไม่มาสักคน นี่ไงเป็นอาราบากับเอ็มบัปเป้ครับผม แถว2เป็นมาร์คฟินยอสนะฮะแล้วก็อิลิชิกนะผม ไป กดผิดอุ้ยดีนะทองไม่ได้ยังไม่ได้เติม ไม่งั้นเราเรียบร้อยเมื่อกี้ ไม่งั้นเราเรียบร้อยเลยนะฮะ มาบาเยิร์นต้องมาแล้วเอาจริงนะ บาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นไม่ยังไม่มาเลยวะ อะไรกันวะเนี่ย ได้ไหมได้ไหม บาเยิร์นบาเยิร์น เลวานเลวาน โอ้โห นี่บาเยิร์นออกยากนะ ตอนนี้ดำมา5คนนะผม ต้องการอีก6คนฮะ เราต้องการบอลดำอีก6คนเท่านั้น เชียร์ข้ามเลย โอ้โห ได้บอลดำอีกแล้ว นะพอเรากดข้ามเมื่อไหร่เนี่ยได้บอลดำตลอดนะผม โอ้โห วิเชลฮะ ไป เฮ้ย เวลาผมกดข้ามประมาณ3ครั้งแล้วได้บอลดำเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ฝรั่งเศสครับผมเนย์มาร์ปะ ถ้าได้เนย์มาร์เอ็มบัปเป้ก็คุ้มเลยนะเอาจริงเฮ้ย เบอร์22เหรอดิมาเรียปะหรือไม่น่าใช่เบอร์27ใครวะ ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยปารีสนะไม่ค่อยได้ดูด้วยนะผม ไป โอ้โหข้ามเลยฮะ หรือ500,000ป่ะดำมา6คนนะฮะ บนดำ6คน บาเยิร์นแต่ผมไม่ได้บาเยิร์นสักคนเลยนะมีอาราบามาคนเดียวฮะ เฮ้ยเอาจริง ปารีสมาอย่างเยอะนะผม บาเยิร์นไม่มาเลยนะฮะ ตอนนี้ดำมา6คนต้องการอีก4คนต้องไม่ดิต้องการอีก5คนดิ เราต้องการบอลดำอีก5คนนะฮะ ต้องการอีก5คน นะครับผม ไป อยากได้แถวบนนะเอาจริง <laughs> คือแถวบนไม่อย่างโหดเลยว่ะนอยเออร์ลีวานอย่างเงี้ย นะ เฮ้ยซานโช นะผมกดข้ามทีไรแม่งได้ตลอดเลยอะเป็นซานโชนะครับผม เอาว่ะ เชี่ยสูตรกดข้ามว่ะ แต่ผมจะกดข้ามอีกทีแล้วกันนะถ้ามันได้ก็คือโอเคเลยนะ มาอย่างนี้กดข้ามครับผม ก็เย่แล้วไม่น่าเกี่ยว <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะฮะ มันเกี่ยวที่ดวงมากกว่า ไม่น่าเกี่ยวกับกดข้ามแล้วนะ ไม่มีทรงไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นแหละปีเนี้ย ไม่เหมือนปีที่แล้ว ไม่เหมือนตอนปี19นะฮะสูตรมาเพียบ มาเพียบแบบโอ้โห100,000ได้ดำ2คนเนี่ยคุ้มมากเลยนะแต่ก่อน นะบางทีเปิด1ครั้งได้มา2คนงบ100,000ได้5คนก็มีนะฮะสูตรแม่งอย่างเยอะ แล้วมันก็ได้ผลเกือบทุกสูตรเลยนะ สูตรเปิดสเกลบอลดำคู่นั้นคู่นี้ คนเราก็สรรหาจริงๆ <laughs> แล้วมันก็ได้ผลเลยนะ คนนี้แม่งก็เลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เลยนะ จบๆให้มันเหมือนเกมคอนโซลไป แต่ก็ดีเหมือนกันนะ แต่มันก็ดวงผมไม่ค่อยดีไง ผมต้องพึ่งพาสูตรไงแต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนต้องพึ่งพาสูตร เดี๋ยวนี้มันไม่มีสูตรให้พึ่งแล้ว ก็ดวงล้วนๆอะ แต่ดวงก็โคตรเชี่ยเลย นะ โอเค เป็นเล่นบาสนะฮะ มา ผู้รักษาประตู อ๋อจริงผมได้แต่ปารีสว่ะ นะ <laughs> ได้แต่ปารีสจริงๆนะเนี่ย บาเยิร์นมีอาราบาคนเดียว นะฮะ บอลดำมา8คนนะผม ต้องการอีก3เราต้องการบอลดำอีก3คน เฮ้ย นี่บาเยิร์นมาแล้ว บาเยิร์นมาแล้ว บาเยิร์นมาแล้ว สวยงามครับผมเบอร์6ฮะ คิมมิกเหรอ คิมมิกเหรอ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย แพ็คนี้ผมเปิดคุ้มนะ เอาจริงผมเปิดคุ้มนะ ได้แถวบนมาเยอะเหมือนกันนะ นะฮะ แถวบนเยอะนะ ดูดิ ขาดนอยเออร์ ขาดเลวาน ขาดเนย์มาร์ 3คนนะ เอาว่า ถือว่าได้อยู่นะ ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ นะ รอบนี้งบ 1,150,000 นี่ไง เลวานต้องมาแล้ว เอาจริงนะ เลวานดอฟสกี้ นี่ก็แย่แล้ว แม่ เหลือ 300,000 ว่ะ ต้องการดำอีก2คนเท่านั้นนะ ต้องการบอลดำอีก2คน ถ้ามันไม่ได้2คนเลยเนี่ย มันก็เกินไปนะ โอ้โห ฮาเลยนะผม เชี่ย <laughs> เชี่ย พอไปนอกลีกเนี่ย ฮาเลนซานโชมาเลยฮะ เอาว่าคุ้มนะผม แพ็คนี้คุ้มนะ เฮ้ย ต้องลองเปิดนะทุกคน ถ้าใครแบบจะเก็บ base player อย่างเงี้ย แพ็คนี้ถือว่าคุ้มเลยนะ ฮาเลนซานโชมาเต็มนะ ป๊อปปี้นี่มาอย่างเงี้ย นะฮะ เอาว่ะ ต้องการอีก1คนนะผม ต้องการบอลดำอีก1คนเท่านั้นนะฮะ เปิดวันสุดท้ายด้วยนะผม เปิดวันสุดท้ายด้วย พรุ่งนี้ก็เกมอัปเดตนะผม นะฮะ V5.1.0 ก็น่าจะแจกยับเหมือนเดิม เอาจริงๆนะ ยิ่งเดือนนี้เป็นเดือนของท้ายปีด้วยนะ ไหนจะคริสต์มาส ไหนจะปีใหม่ ไหนจะนู่นนี่นั่น เยอะ อุ้ย อินซิเย่นะผม นะ เอาว่า เอาว่า ครบแล้วดำ11คนนะ มาเปิดต่อ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งกิจกรรมนะผม <laughs> น่าจะเป็นเดือนแห่งกิจกรรมอะเยอะมากผมว่านะ แจกเยอะคอยดูดิ นะคริสต์มาสปีใหม่อย่างเงี้ย แจกยับยับนะ ยาวๆอาจจะมีบล็อกดอตำนานมาด้วยนะ อาจจะนะ อาจจะนะ แต่แจกเยอะแน่นอนนะผม นะเปียดิเบียดแจกเยอะ พอเป็น19ไม่ค่อยแจกนะ เป็น19เนี่ย นานจะแจกที และบอลดำก็หายากยากช่วงนั้นนะ ช่วงเป็น18อะไรเงี้ยบอลดำหายากยากเฮ้ย เฮ้ยมันมารัวๆเลยว่ะ บอลดำไม่มารัวๆจริงๆฮะ เอาว่ะ เอาว่ะ มาว่ะ นะผม โอเค มาติเนสนะ ลอตาโรมาติเนส ดำมา12คน คุ้มแล้ว เอาจริงนะ คุ้มแล้ว นี่ไง เลวาน เลวานเราก็ยังมีลุ้นนะ เนมาอย่างเงี้ย นี่ไง เบอร์4ว่ะ ไม่ใช่นะฮะ แต่ก็เป็นบาเยิร์นนะ น่าจะเป็นซาอุปะ ชูเล่ไม่ใช่ซาอุ <laughs> ชูเล่นะผม ซาอุก็แย่แล้ว ซาอุนี่มันของแอตมาดริดนะฮะ เป็นชูเล่ โอเค ดำมา13คนว่ะ จะคุ้มไปไหน <laughs> จะคุ้มไปไหนฮะ ข้ามปุ๊บบอลดำ <laughs> ไม่ใช่ มา เหลืองบอีก200,000ว่ะ นี่บาเยิร์น เอ้ย เลวานต้องมาแล้ว เอาจริงนะ เลวาน เบอร์8เหรอ ใครวะ เบอร์8นี่คือใครวะ คิดชื่อไม่ออก <laughs> นะ โอเคครับผม ชาบีมาติเนสนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่บอลดำเหรอ ไม่ใช่บอลดำเหรอ เป็นบอลทองเหรอ อุตส่าห์ดู นึกว่าบอลดำตอนแรก ตอนนี้ดำมา13คนนะฮะ ใช่เหรอวะ ฝรั่งเศสนะผม ยังเหลือเนมานะฝรั่งเศส เฮ้ย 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 เบอร์7ปะเนี่ย เฮ้ย เนมาเบอร์อะไรวะ เบอร์10ปะ เบอร์11ปะ เบอร์7เอปเป้เนี่ย นะ เป็นวาเรติครับผม มา เฮ้ย โคตรคุ้มนะ เอาจริง เพลงนี้โคตรคุ้มเลยนะ ดำมา14คนนะฮะ ดำมา14คน เฮ้ย แถว2ออกเยอะนะ แถวที่2ออกเยอะเหมือนกันนะ โอเค มา คุ้มแล้วฮะ แพ็คนี้ ตัวดีเยอะมาก เอาจริงนะ เนมาก็ใช้ได้เลย ปัปเป้อย่างเงี้ย เลวาน คิมมิกก็เอาไปใช้ได้ ฮาเลนซานโชอย่างเงี้ย อัพวิวให้ตันแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะ โอเค 2ครั้งสุดท้ายผม เราจะได้ไหม เนมา เลวาน แต่ก็ดีแล้วเราได้เอ็มบัปเป้มาก็โอเคแล้วนะ บาเยิร์นนะผม มา บาเยิร์นหรือเปล่าเหอะ <laughs> บาเยิร์นหรือเปล่าเหอะ ดูดิ นะ เป็นชากี้04 มาผมครั้งสุดท้ายฮะ ดำมา14คนคุ้มคุ้มคุ้ม นะครับผม ฝรั่งเศสนะผมรุ่นเนมาว่ะ ยังรุ่นเนมาอยู่นะ เฮ้ยเท้าขวา เบอร์9เหรอ คาดี้เหรอ โอเค ก็โอเค ไม่น่าเกลียดดำมา15คน ก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ แถวบนขาดใคร แถวบนขาดนอยเออร์ เลวาน แล้วก็เนมา นะแถว2ขาดนาบรี ดิมาเรีย นะ โอเค ถือว่าคุ้มนะ บอลดำ15คนนะครับผมแพ็คนี้นะงบ 1,150,000 นะผมโอเค ถือว่าคุ้มนะ คุ้ม ไม่เกลือไม่เกลือนะผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.